สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่เพื่อนนางมายามเนาะก็มีการสร้างสรรค์กันน้ำแน่แล้วก็ตอนนี้กำลังลกขนไก่สิเฮ็ดเมนูอบไก่เนาะมี นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็
หนึ่งเขาไหมพี่น้อง
ตำบักหุ่ง คือตอนนี้นางกำลังสินึ่งข้าวอยู่เนาะ ภาพก็ยังมืดๆนะเนาะเพราะว่า อยู่ในเฮือน อุ่นใส่ข้าวเย็นพี่น้อง ป้างำเขา ดำเป็นดำมันอันนี้เนาะถือก็ควันไฟ
มาเด้อพี่น้องกินอบไก่เด้อนี่เด้อ ร้านกำลังเฮ็ด แต่ก็สิมีตำบักหุ่งแหน่ เพราะว่าหมู่มายามแต่บ้านเขาเมา น้องสาวเรามาสวยตำหัวจิงไก่ แผนกอบไก่นี่
บ่เข้าจ้ะ
มีแล้วข่อยไปเฮ็ดอยู่แต่ข่อยบ่ทันไปเอานาบ่าวเป็นตำรวจเด้ให้เราเฮ็ดให้
ขูด ฟังอยู่นี่ ขูดปลาคุ้งพี่น้อง
เจ้าหน้าข่อยสิบ่มีโอ้ส่ง
มาเลยกินเบียร์
ให้นาบ่าวข่อยส่งให้ก็ได้เนาะจะสิโอนให้ข่อยมื้อใดข่อยก็เอาเด็กไว้ประจำตัวเจ้า
เดี๋ยวก็ตำ
เด้อพี่น้องตำบักหุ่งวันนี้เสียเพิ่นตำเสร็จแล้วนี่
โอ้ยสีสันอลังการ
แม่เสี่ยว คือออกซอก YouTube อีแล้ว
กับแก กูเย็นหนาผู้บ่าวอีเลยนาง
จะทำเบิ่งในช่อง YouTube เด้อบอกเราไปสิ
มามายังมา
หาเบิ่งในช่อง YouTube เลยติดตาม
ไปทายมาแต่พุ่นพี่จะแก่
ติดตามแนวหมู่ข่อย
สาวลาวใต้คนไกลบ้านภาษาไทยภาษาลาวก็ได้
สาว เราไต่คนไกลบ้านแล้วก็มีเงินมีคำก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำเพิ่นเพิ่นมักแบบว่า
ตายแล้วมาออก YouTube คือกัน
บ่เราตำหยังกินเนี่ยฮะ
ตำมาคุ
ตำบักตูงเอามาให้เราเบิ่งมาเลยไอ้กิน
ง
มีคนถามว่าไปเกี่ยวไป
มานี่นี่หมอ
เด้มา
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ
เอาแค่ 1 นาทีส่งมา
เบิ่งแซ่บส่ำใด
แบบว่า
นี่เสียเพิ่นมายาม
แซ่บส่ำใดวะ
แบบช่วง
อันนี้พูด
บอกสิบอกลองใช่ปะ
กล้องข้างงามเสยเนาะ
ซิมกันเด้อ
แซ่บบ่
เดี๋ยวซิมก่อนแม่บ่
ซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งอ่ะ
ท่านเข้าปากซิมก่อน จะเอาคำหน่อยก่อน
โอ้ยสีมือสีมือ
แต่ว่าบ่แซ่บ เอาเลยเอาเลย
อันนี้รสชาติก็คือ แซ่บ บออันนี้มันตำธรรมชาติเกินไป
แซ่บ
ตำแบบได้มันจะหมดธรรมชาติ
นี่แหละสีมือ
แบบนี้ใครแน่แบบ
สีมือแม่เสียวจังแซ่บเนาะสีมือไอ้แม่ทิมคีมไนทินนี่จะเป็นแซ่บเนาะ
อีแหละ อีแหละเป็นคนตำนะกูไม่ได้ตำ
แซ่บหลาย
บ้านไหน
ถามกูถามมันบอกว่าเป็นผู้จำมันบอกว่าบ่แซ่บกินหัวใจก่อนนะ
โอเค
บ่มีบวงเลย
อบไก่อบไก่พี่น้องตอนนี้ก็ได้ที่เด้อเด้อ
แม่เลย แม่เขาแม่
ที่มึงแหละ
โอ้ยหัวใจเลยตอนนี้กินหัวใจก่อนหัวใจกำลังสิละลาย
หัวใจ <laughs>
กูได้ถึงมาส่งก่อนจะมาก่อนบ่คือทัน
ควันตรวจตรวจ
นั่นร้อน
เบิร์ดคนส่งอยู่ไหน
เหม็นหยัง
มิ้นเบียร์
อบไก่อบไก่ อบไก่แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่งตอนนี้ก็เบิดแล้วเนาะเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็แบบว่าค่ำแล้ว เพื่อนเพิ่นก็ฟ้าวเมือเนาะ เนื่องจากว่ามีเหตุขัดข้อง ด่วน เบียร์ก็เลยบ่ทันเบิดซ้ำเบียร์บ่เบิดลังเลย <laughs> บ่จักเปลืององเปลืองอ้อยเบียร์นี่เหลืออยู่5ขวดเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องหมู่กองมายามก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะเพราะว่านางเองกับเพื่อนหั้นก็แบบว่า โอ้ คนเสื้อสี คนชื่อเขียวหั้นบ่ได้พ้อกันมาแบบ เป็น20ปีแล้วเนาะ เจอกันตั้งแต่สมัยคราวเรียนป.5เด้กับคนชื่อเขียวแต่ว่ากับคนที่ชื่อนางใหญ่หรือชื่อแหล่หั้นแบบว่า เห็นกันตลอดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคนที่ชื่อนางใหญ่เพิ่นก็อยู่เวียงแล้วเพิ่นมายามบ้านจั่งซี้นะ เจอกันในรอบ3-4เดือน แต่ว่ากับสาวเขียวหั้นก็แบบว่า หลายปีเนาะบ่ได้พ้อกันมื้อนี้นางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อสบายดี